สิริโฉมเพลิดแพร้วแก้วประพัฒ สิริรัตน์เพลิดพริ้งพระมิ่งขวัญ สิริกิติ์ราชินีศรีราชัน สิริมั่นพระแม่เจ้าปกเกล้าไทย เฉลิมพระชนมพรรษามหาฤกษ์ พระเกียรติเกริกปรากฏราชสดใส เฉลิมพระแม่หลวงทรงห่วงใย ฉลองชัยเทิดมหาราชินี หลักโครงการทรงสร้างเกื้อเพื่อไพร่ฟ้า หลายคุณค่านำไทยให้สุขสี ล้วนอาชีพสร้างศาสตร์ศิลป์แผ่นดินนี้ เลิศสิ่งดีโลกประจักษ์อานันคุณ โครงการฟาร์มตัวอย่างทรงสร้างเสริม ช่วยภูมิเพิ่มยืนยงทรงเกื้อหนุน ชุบชีวิตชนทั่วหน้าทะการุณ ราชอบอุ่นพระเสริมสร้างถิ่นอ่างทอง น้อมศิระถวายพระพรบวรพจน์ น้อมวจีมธุรสปรากฏก้อง น้อมชีวิตปวงไทยใจปรองดอง น้อมกมลแซ่ซ้องทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาววราลักษณ์บัวเลิศ นายกสโมสรไลออนส์ศรีตรังและคณะ
สามสี่